แน่นอนนะครับว่าภารกิจหลักของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็คือการช่วยเหลือพี่น้องคนไทย
ใช่ครับ
ที่อยู่ที่อิสราเอลนะครับไม่ว่าคนที่จะอยู่ในพื้นที่สีแดงคนที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันล่าสุดเนี่ยได้มีการพูดคุยกับท่านทูตอิสราเอลครับ ช่วงสายที่ผ่านมาครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้หารือกับคุณออน่าซากิฟเอกอัครราชทูตรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลครับนี่ฮะคุณเศรษฐาบอกว่าการพูดคุยเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาคืออัปเดตเรื่องสถานการณ์ที่อิสราเอลครับโดยทางนายกเศรษฐาได้ขอร้องให้ท่านทูตเนี่ยช่วยเหลือใน 3-4 เรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือคนงานไทยที่เสียชีวิต อยากให้นำร่างกลับประเทศไทยให้เร็วที่สุดนะครับเรื่องนี้ทางคุณออน่าซากิฟก็บอกว่าขอความเห็นใจ
ครับ
เพราะว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิตนับพันศพที่ต้องรอการชันสูตรเพื่อพิสูจน์ทราบตัวบุคคลก่อนขั้นตอนนี้สำคัญมากเพราะว่าหลังพิสูจน์ทราบตัวบุคคลแล้วเนี่ยครอบครัวของผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินช่วยเหลือบุตรธิดาตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นทางอิสราเอลเองเนี่ยนะครับต้องทำให้ถูกต้องก่อนที่จะเคลื่อนย้ายศพออกมา ส่วนเรื่องที่2ครับนายกเศรษฐาบอกว่าคือการแสดงความจำนงเดินทางกลับไทยของแรงงานไทยตอนนี้ยอดนี้พุ่งสูงมากนะฮะประมาณ 6,000 คนแล้ว
ครับ
และมีความสับสนเรื่องของการลำเลียงผู้คนออกมา
เพราะฉะนั้นตอนนี้จุดใหญ่ก็คือจุดเรื่องของเครื่องบิน
ตอนนี้อพยพได้วันละประมาณ 200 คน
นะครับที่จะต้องไปรับกลับมาให้ได้
เรื่องนี้ท่านทูตยืนยันนะครับว่าถ้าเรามีเครื่องบินมารับมากเท่าไหร่
วันนี้ทางคณะทำงานก็มีการประชุมอีกทีหนึ่งตอนเย็นนะครับเพื่อที่จะดูแผนงานทั้งหมด
ก็จะพาออกนอกประเทศได้มากเท่านั้น
ที่จะ
ใช่
นำคนกลับมาให้ได้เร็วๆ
ในทันทีนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางคณะทำงานจะประชุมกันอีกครั้งในช่วงเย็น
ทางท่านทูตก็ให้ความมั่นใจว่า ทางรัฐบาลอิสราเอลให้ความสำคัญสูงสุดในการที่จะ
ที่กระทรวงการต่างประเทศเพื่อดูแผนงานทั้งหมดลองฟังท่านนายกหน่อยฮะ
ลำเลียงคนออกมาจากจุดต่างความรวดเร็วในการลำเลียงคนเหล่านี้มาในถึงจุดที่ปลอดภัยแล้วก็สามารถออกมาได้เนี่ยก็ข้อมูลก็ยังสับสนกันอยู่นะครับแต่ที่แน่ๆคือว่าได้ประมาณวันละประมาณ200คน แต่ท่านทูตยืนยันว่ามีเครื่องบินมาเท่าไหร่ก็พร้อมที่จะออกมาทันทีเพราะฉะนั้นตอนนี้จุดใหญ่ก็คือจุดเรื่องของเครื่องบิน
ยังไม่หมดนะครับมีประเด็นก็คือกรณีที่มีแรงงานไทยบางคนที่ยังโพสต์ในโซเชียลอยู่เลยว่า
นะครับที่จะต้องไปรับกลับมาให้ได้ ผมเรียนอย่างว่า มันมีขั้นตอนในการที่จะบินข้ามประเทศใหม่ๆไปเป็น
เนี่ยสงครามขนาดนี้
เครื่องบินพิเศษเพราะฉะนั้นต้องเพราะฉะนั้นตอนนี้จุดใหญ่ก็
ยังถูกนายจ้างบังคับให้ทำงาน
ครับ
นายกเศรษฐาก็ได้คุยเรื่องนี้กับท่านทูตนะครับ
คือจุดเรื่องของเครื่องบิน นะครับที่จะต้องไปรับกลับมาให้ได้
ซึ่งท่านทูตก็รับทราบแล้ว
วันนี้ทางคณะทำงานก็มีการประชุมอีกทีตอนเย็นนะครับ
และพยายามจะหาความจริงให้เร็วที่สุด รวมไปถึงเห็นด้วยกับนายกเศรษฐาว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยจะมาบังคับให้ทำงานนี่มันไม่ได้นะครับ
แผนงานทั้งหมด คนกลับมาให้ได้เร็ว
ครับ
ต้องลืมเรื่องผลประโยชน์ไปก่อน
อืม
ความปลอดภัยของประชาชนคนไทยเป็นเรื่องสำคัญอย่างไรก็ตามคนไทยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้แต่กลับกลายเป็นว่าเราเป็นชาติที่สูญเสียเป็นอันดับ2นะฮะถ้าไม่นับอิสราเอลนะครับ นอกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องสำคัญที่นายกได้คุยกับท่านทูตก็คือตัวประกันฮะ
ครับ
นายกเศรษฐาบอกขอร้องนะฮะในเรื่องตัวประกันให้ทางอิสราเอลเนี่ยพยายามเจรจาเอาออกมาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนชาติไหนๆ
ครับ
เพราะว่าคนเหล่านี้ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของข้อพิพาทและทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับซึ่งตัวเองเนี่ยจะดูตามสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ส่วนประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงจริงๆนักข่าวถามตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับ
แต่นายกเศรษฐาบอกว่าดำเนินการอยู่ทุกช่องทางแต่ขอไม่เปิดเผยอยากให้ทุกคนมั่นใจว่ารัฐบาลนั้นทำอย่างเต็มที่แต่จริงๆอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับการที่ไม่เปิดเผยเพราะว่ามันอาจจะเป็นข้อมูลลับทางราชการเป็นการดำเนินการในทางลับอะไรแบบนี้
ครับ เพียงแต่ว่าพอมันทำในทางลับแล้วคนไม่เห็นเนี่ยคนก็เลยรู้สึกว่าเรา take action น้อยไปไหม
ครับ
หรือช้าไปไหมนะครับ